ไม่ได้อยากเห็นไม่ได้อยากรับรู้ด้วย แล้วก็ไม่ต้องปั่นได้ละเลิกขายน้ำปั่นได้ละเข้าใจไหม เหนื่อย ทุกวันนี้เหนื่อยกับรัฐบาลไม่พอต้องมาเหนื่อยกับคน ความคิดแย่ๆอีก
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีคืออะไร
ชาจ้าว่าไงจ้ามีมีอาบน้ำหรือยัง ที่หน้าอาบน้ำอยู่ อยู่ชั้นไหนหรอ ชั้น
น่าจะอยู่คนละตึกกันนะ
เออน่าจะคนละตึกกัน ตอนนี้ก็มีเลขามีมีแล้วก็เลขานี่ หนูดีนั่งคุมเลยนั่งคุม <laughs> ใส่สูทมึงใส่สูททำไม
อ๋อ เขาบอกว่าถ้าลงไปใส่แต่ sport bra เดี๋ยวตำรวจจับ กลัวตำรวจจับ เลยใส่สูททำเข้ม
ต้อง <laughs> อ๋อกฎที่นี่คือห้ามใส่ ให้เห็นแบบเนินอกอะไรอย่างงี้ปะ
น่าจะใช่นะเจ๊
เนินอกสัดส่วนทรวดทรงองค์เอวใดๆนะคะคือคือน่าจะเป็นกฎข้อห้ามเขาอะไรอย่างเงี้ย ทำไมตาแดงวะ หาหาหายสงสัยที่อยู่ที่เธอ บริการอาบน้ำอยู่ค่ะพี่ฟ้านอนแล้ว ใครจะกล้าจับตำรวจค่ะ พี่เพชรกำลังมาหา โอเคเลย ไลฟ์ถึงตอนไหนเนี่ยจะไปแล้วค่ะเดี๋ยวทีน่าอาบน้ำเสร็จก็จะไปแล้ว หนูดีเท่ากับมาประกวดอีกคน top top สิบที่มาก็คือ เสื้อผ้ากระเป๋าคือพร้อมมานะคะ พรุ่งนี้เราไปไหนดีไปเดินห้างไหม
ไปเดินห้างไปคาเฟ่
ไปเดินห้างมันมีคาเฟ่เหรอ มีเหรอ
มีหนูเคยดูใน ติ๊กต็อก
งั้นไปเดินห้างไปนวดเนาะ
เป็นแบบอืม
แล้วก็ไปคาเฟ่
ว้ายเรามาเที่ยวเหรอเราเรามาเที่ยวเหรอ
อ้า
สามวันเนี่ย
ว ดีใจอ่ะแน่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 
ในที่สุด นี้เพลงเหรอ
เอาตรงดีใจมากที่ได้มาแล้วแบบได้มาเที่ยวเพราะว่าปกติไปคือมันต้องไปทำงานไปแบบ
ใช่ออกอีเวนต์เนาะ
เออออกอีเวนต์ซ้อมนู่นนี่นั่นแต่นี่คือแบบ
เที่ยวสามวัน
ได้เที่ยวแล้วว่าวันเดียวก็ยังดีวะ แต่แน่แน่แน่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงรัก มีมีไข้ อ๋อมีมีใช้ แล้วก็มีมีก็เป็นไข้ด้วยนะคะ กดเล็บก่อน
ให้มันมีเป็นไข้ที่ชน
อ๋อเป็น จิ้นกันเหรอ มีดีเหรอ
หู
หรือว่าหนูมี
หนูไม่มีดีกว่า
<laughs> หนูไม่มีดีกว่า น่ากลัวมาก มึงฟิลเตอร์ไม่จับหน้ามึงอะดูดิ
อืมหนูเหมือนตายทั้งเป็น
เจ็บตดตดได้ปะ
เจ็บตัว story ยาวมาก
วันนี้คนแท็ก story เยอะมาก เข้าใจนะคะว่าสวยและมีเสน่ห์
ฉันจะไปนอนแล้ว
พี่ฮาน่านั่งตรงนี้แล้วถ่ายรูปออกไปเห็นวิวตอนเช้านะ
อืมกูไม่ตื่นเช้าไงประเด็น
บ่ายก็ได้อะ
อันนี้น้องเล็กมาอะไร
ที่นี่เขาแบบว่าอาหารเขาไม่ค่อยมีอะไรแบบ
อันนี้คือพี่ชาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้พี่ชาบอกว่า
พี่อิงสวัสดีค่ะ
หมองใช่ไหมดูหมองนี่ หนูสว่างมาก
อ่ะกินวิซีแล้วจะดีขึ้น
อันนี้หรอ
เอาไปกินซะเอามาเยอะ
กินให้หมด
เอ้ยแล้วฟิลเตอร์ไม่จับหน้ามาอะไรอ่ะแล้วดูหน้าดิ นี่คือหน้าสดนะเนี่ย
จริงหรอ
เออ
เว้ยหนูไม่กล้าออกหน้าแบบหน้าสดเลยน่ากลัวมาก
ตาแดงเลยอ่ะ ทำไมตาแดงอ่ะ แต่งตาไงทั้งวันขึ้นเครื่องอีก
อืมอร่อย
เอ้ยหน้าสดเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะเรามันสวยแบบ national
เฮ้ย นี่คือหน้าสดจริงดิ
จริง
เอาดี ดูสิวขึ้นเม็ดหนึ่งเบอร์เอก
อุ้ย
หนูเต็มหน้า
คำนี้คือ
คำนี้คืออุ้ยน้ำลายกระเด็น
October นี่อ่านภาษา
October jadi Maria promo delivery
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 โปรโมชั่น Delivery
Discount เนี่ยกวานออก
Discount
รูปีรูปีนี่รูปีหนูก็อ่านออก
อุ้ยมันก็ไม่ได้ยากนะภาษาอินโดนี่
Aku cinta Indonesia
Aku cinta แปลว่าอะไร
แปลว่าฉันรักอินโดนีเซีย
อื
Aku cinta Indonesia
ม
ใช่ถ้าแปลว่าฉันชื่อ
พี่ชมมาเร็ว
พี่ชมมา
ถ้าถ้าจะบอกว่าฉันรักผู้ชายอินโดนีเซีย
แน่จริงกดออกกดออกอะไร นี่หน้าสดเอาดูดูมันไม่มีฟิลเตอร์นี่ฟิลเตอร์อยู่นี่จัดเงา
อุ๊ย
ใคร
อีมาอีมา
อูเปิ้งเปิงเนาะ
บังไว้ก่อน
อูเปิงเปิง
พี่ชมมานี่เร็วแล้วเมื่อกี้ใครพิมพ์อะไรมานะพี่รักบอกว่าอะไรนะหน้าชา ทำไมหน้าชา
ถูกปะ
เอาฟิลเตอร์ออกก็ได้ค่ะเอา มั่นหลายมากเดี๋ยวเดี๋ยว อยากกินน้ำม่วงก็มาค่ะ มันมีกรองเอานี่เอาออกแล้วไม่มีแล้วแหมพอพอกูหน้าสดสวยซะหน่อย ห้องไหนห้องใครมาเลยหนึ่งเก้าสี่เก้า เอามาม่าเปล่ากินแล้วพี่ชมกินกันหมดแล้วเนี่ยทุกคนอาบน้ำหมดแล้วมาเร็วมาเม้ามอย
โอ้ว่ายังไม่ได้เจอมาม่านี่นะ
มาเม้ามอยเร็ว ดิมามันต้องโดนอยู่
หนาวอะ แอร์เท่าไร
จะบอกว่าเราไม่ หนาวรีร้อนจะตาย
ร้อนหนูว่าหนูหนาว
จะบอกว่านี่ไม่เคยหยุ่มใครนอกจากม่านะคะไม่ต้องห่วง ถ้าน่ารักถ้าน่ารักมาเราก็น่ารักกลับแต่ถ้าไม่น่ารักมาเราก็ไม่จำเป็นจะต้องน่ารักกลับโลกนี้ไม่ได้สวยงามขนาดนั้น
เหรอ แล้วถ้าแบบยืนอยู่เฉยๆแล้วโดนตีอ่ะ
แน่ใจว่ายืนเฉยๆแล้วโดนตีให้พูดอีกที ให้พูดอีกที ให้พูดอีกที เราไม่เคยทำใครก่อน แต่ถ้าเรากัดเรากัดไม่ปล่อยเราพูด
พี่ชมมาเร็วมาก
เพราะเราเป็นหมาห้องห้อง
มามาค่ะเจ๊มาเข้ามาอยู่ด้านนี้
พี่ชมมาเร็วของดีๆทั้งนั้น
กินไอ้นี่ไหม
โอ้ยอาบน้ำแล้วเหรอ
อาบแล้วจ้า ไว พี่กินพี่มารีชวนกินมาม่าดิบเมื่อกี้นี้ ดูสิ กินปุ๊บอืดปั๊บ
โอ้โหออกไปเร็วเนาะ
เออออกไวมากเลยใครมีดีท็อกบ้าง
ออกฤทธิ์เร็วเนาะ
ร่างกายต้องการดีท็อกอาบน้ำยังหนูจ๋าใส่กางเกงยีนนอนเหรอ
มีนมบูดอ่ะ แล้วแรง
จริงปะเนี่ย
จริงไม่อาบแล้ว
ไหนขอดูหน่อย
โอ้ยพี่ชมชุดนอนลายกระต่ายกระต่ายเท่ากับชาลอตนี่คือโมเมนต์ปะ
ไม่เชื่อ ใช่คิมินาโตนิโตนิย
มีเชอรี่ด้วยเชอรี่ที่ในวงการหนูก็โมเมนต์ปะ
เออเออใช่ใช่ทั้งหมดเลยค่ะของแฟนคลับซื้อมาให้อ่ะ
แล้วแกะอะ
มึงไง
ไหนแกะ
เอ้า
อ๋อ นี่เหรอน้องแกะ
เอ้า
นี่แกะ
เคยได้ยินเสียงนะปะเอ้า
เอาเอาเอา
เอ้า
กินไอ้นี่ไหม หวานจัดอ่ะ ไม่ไหวจะกินทิ้งไว้ก็กลัว เนี่ย เนี่ยดูดูดู อะไรกินไหม
ไอ้มาบอกว่าอะไร
อะไรคะ
กินไหม
มามีอุ้ยเลิก
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
ไม่ใช่
ชุดไทย อันนี้ ของที่รักที่รักซื้อมาให้เมื่อ
เดี๋ยวทีน่าอาบน้ำเสร็จเราจะไปแล้ว
เมื่อเช้าที่รักพี่เดือนอ่ะ อาบน้ำมาหนาวหนาว ตอนแรกว่าจะลงไปหาซื้ออะไรกินด้วยนะ
ไปแล้วดีกว่าไปเมาส์มอยบ๊ายบาย
แต่ว่า หมดสิ้นปัญญาพี่ขี้เกียจ
Good night นะคะทุกคน Good night everyone.
ไม่ใช่ทุเรียนไข่เค็ม